หลังจบการแสดงคำชื่นชมตามมาเพียบ ฮอตไม่ฮอตดูกันเอาเองละกันนะคะ น้องลิซ่าค่ะ ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งในอเมริกาแล้วด้วยนะคะคุณผู้ชมลิซ่า Coachella comeback ค่ะ ธรรมดาซะที่ไหนนะ มีคนทวิตข้อความไปกว่า 1.8 ล้านทวิตแล้วด้วย ส่วนในเว่ยป๋อจีนค่ะก็ไม่น้อยหน้าคำค้นหานะ เพียบเลยค่ะ ไต่ทะยานขึ้นติดเทรนด์ด้วยเหมือนกันนะคะแบ็คพิงกับงานเวทีระดับโลกพวกเธอค่ะ ไม่ได้มาเล่นๆนะคะ แต่มาเพื่อที่จะเป็นตัวมัมตัวแม่ที่สร้างตำนานไว้ให้กับวงการเคป๊อปที่ขนาดว่า Times ใน LA ค่ะ ยังกล่าวชมพวกเธอนะคะ หลังดูคอนเสิร์ตจบ บอกว่าหลังจากค่ำคืนนี้ไปเนี่ย คงจะต้องยอมรับแล้วนะคะว่า blackpink คือวงที่ดีที่สุดในวงการ K-POP ค่ะ และก็ทำให้โคเชล่ายิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้น ดีขึ้นอีกด้วย blackpink ถือได้ว่าเป็นเกิร์ลกรุ๊ปวงแรกค่ะ ที่ได้เป็น headliner เป็นศิลปินเอเชีย แล้วก็เป็นศิลปินเกาหลีวงแรกนะ ที่ได้เป็น headliner เป็นศิลปินหญิงลำดับที่ 6 ค่ะ ต่อจากพี่ๆนะคะ อย่างเช่น Lady Gaga Beyoncé Ariana Grande แล้วก็ Billie Eilish นะคะ ที่เคยเป็น headliner มาก่อนหน้านี้ ก็มีแต่คนดังๆ ระดับตัวมัมตัวแม่กันทั้งนั้นนะคะ และนี่ก็เป็นครั้งที่ 2 ที่ blackpink ได้มาประกาศศักดาในฐานะเดียวกันทำโชว์ออกมาได้ยอดเยี่ยมมากๆ Times เนี่ยเขาออกมาปรบมือให้กันเลยทีเดียวนะคะ พวกเธอก็คือมืออาชีพค่ะ ไม่ตื่นเวทีเลย แล้วก็แถมยังทำออกมาได้ดีได้ยอดเยี่ยมอย่างที่เห็น แอดก็เอาเก็บตกบรรยากาศนะคะ ที่น่าประทับใจของสาวๆ blackpink มาฝาก แล้วก็ดีใจกันกับน้องลิซ่าด้วยนะคะ ที่ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์เป็นอันดับที่ 1 ในอเมริกาได้สำเร็จอีกแล้วด้วยค่ะคุณผู้ชม ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า